คนแรกนะครับ คนแรกแหกหมานเลยครับ
รอว่าพี่น้องว่าไกล
พระเอกวงสองครับไม่ธรรมดานะครับ
เอาแค่ออกมา
หล่อเหมือนพี่เบนซ์เลย
โอ้ย
อย่าผมไปเทียบครับ
อย่างนี้ได้ไหม
เทียบไม่ติดเทียบไม่ติด
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้
หือแคนเสือขึ้นกันนะ หือเลย เออ
ถูก
ดูเท่กว่า
โอ้โหโอ้โห
เอามือหนึ่งตกถุงเอาฝั่งหนึ่งตกถุง
โปรดิวเซอร์ไง
ใช่อันหนึ่งจับใช่ถูก
ถูก
ถูกเออถูก
ถูกยิ้ม
ถูกอย่างนั้นแหละ น่าจะหล่อจัง
นาโนแกก็หล่อของแกนะ
ฝั่งนี้แหละฝั่งนี้แหละ
เขาเป็นมือเบียดไงพ่อ
มองกล้อง
เป็นมือเบียดไง
นาโดก็หล่อนะ
เป็นมือเบียดเป็นมือเบียด
เอ้าไม่แต่งหน้าเหรอ
กำลังจะแต่ง
นี่ไง
กำลังจะแต่งค่ะพ่อช่างแต่งหน้าถ่ายรูปอยู่ค่ะ วันนี้พ่อต้องแต่งนะคะพ่อ
โอ้
เขาบอกให้มอง
พ่อ
วันนี้มองฉัน
ให้พ่ออยู่แบบว่าสบายๆเถอะ
ให้พ่อลองคุมเซิงอีก
พวกเธอเอาตัวให้รอดก่อน พ่อสบายอยู่แล้ว แป้งไม่แต่งตัวเหรอ แม่ปีแต่งอยู่ไหนอยู่ห้องเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอ้ย่างที่ใส่ว่าแกไอ้ย่างมันน่าตายกิน
ศิลปินหลายๆคน
ไอ้ยาวแต่งหน้า
ที่ห้องค่ะ
จ้าแต่งหน้าอยู่ไหน
แต่งหน้าอยู่ ห้องชุดขับกับพี่สาม
โอ้ไปก่อนนะสั
ใครที่จะ
แบบว่าสะดวกไปที่ห้อง
ไปดูยาวก่อน โอ้โห แถวนี้มีแต่คนโป๊นะ โป๊เปลือยดีเนาะ
ยังบอลนี่ไหมยังบอเศร้า
เป็นไร
ไอเยื่อบุตาอักเสบ
ไปหาหมอล้างตา
ละเรียบร้อยหมดแล้ว เรียบร้อยหมดแล้ว
สงสัยมี
ขอบคุณ 800,000 นะคะ
850,000แล้ว
ขอบคุณ
วันนี้ซื้อเลย13กับ65
โอ้ย13เอา13เล่านะบนแน่
เออ
13เล่านะบนแน่ไอ้ลี
เอา ที่มาฝากอยู่ตัวละร้อยเด้อ
คันเล่านะคอยมั่นใจจะมีสิทธิ์ออก แต่ว่าคันเป็นไทยนั่นบอก
เออ13กับ65ลาววันนี้ซื้อเลย
มายังมันจะข่าวว่ามาบ่าย
ใคร
ลูกสาว
นั่งรถมาแต่เช้าแล้ว
เดี๋ยวเจอกันนะคะ13กับ65
ฝากหน่อยนะ100 คูณ 100โอ้ยไม่เอา ดวงไม่ดี เดี๋ยวเรามาดูพระเอกครับ พระเอกเสร็จหรือยังพระเอก พระเอกป๊าด ว่าท่านได้แต่งอยู่น่ะ
เป็นยังไง
โอ้โห ปันปันจะเสร็จแล้วอ่ะ
นางเอกสามเก้า
ป๊าด จะเสร็จแล้ว ย่าวคือบ่แต่งเขาถ่ายรูปอยู่นั่น อีสามแต่6 โมงเช้ามันแต่งแม่มันยังคักแน่แท้
เป็นอย่างนางนมหรือนางอย่าง มือตาดู มือตา
เปล่ามื่นเด้อ
มื่นบ่ได้เขาสีดา
ที่เพื่อสีดาเลย
มันก็ได้แห้งอยู่
อันนี้คือว่าฉันแต่ง
ที่เดี๋ยวบอกทาดิ
โอ้
เป็นนางตลาดทางนางตะโดนคุณตรงว่า
ย่านตั้งเลยนั่งพื้นอยู่ที่แล้วนั่งไม่เคย
อีสามอยู่ซื้อเยอะหัว โอ้ย
คนเขาน่ะ
สุดจาง
หางตาแปดหางเหรอตอนนี้
สุดจางไง
กันเปื้อน
พี่แสงเห็นคือสิอยากหอมแก้มเนาะ
มึงบอกตอนนี้สิ
แสงเอ้ยงามผู้งามขนาดเลยแสงเอ้ยเหมือนคนมากเลย
เขาชอบเอาความจริงมาบอกเล่นนะ
แต่ว่าตอนนี้หางตาแปดหางเลย
เอาพี่น้องครับบรรยากาศแต่งหน้านะครับปันปันก็จะเสร็จแล้ว ใครเสร็จก่อนก็แต่งก่อนถ่ายก่อนนะครับเน่เน่ทำไมยังไม่แต่งล่ะลูก
ร้อยคิว
ไม่เป็นไรวันนี้ทั้งวันอยู่แล้วปิยพรเสร็จยังปิยพร
หัวครับโคตร
ปิยพร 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 เพิ่นเอิญแล้ว ฮะ เป็นหยังคือบ่ทาย
มันไม่สุดไหมเพราะเราสุดโลกมันเป็น
หาซื้อไปมาสนับสนุนนะแล้วจะไม่ทายเนี่ย
โอ้ไม่ทันแล้วลูกไม่ทันแล้ว
ก็ได้บ่ได้ก็ได้พันบ่สุดไหมบ่ทันก็ได้บ่ทันบ่
ไม่ต้องใส่ชุดถ่ายเลยใส่แต่เขาเอาแต่หน้านะ เออเขาเอาแต่หน้า แต่งแต่หน้าใส่มงกุฎไป <laughs> โอ้ยอยากกินน้ำแข็งใสอ่ะ ใส ไม่อยากกินน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส น้ำแข็งไม่ใสได้ไหม อ๋อ
แต่ว่า โอ้ยอยากกินน้ำแข็งใสแต่ว่าอัน สองถ้วยสามถ้วยสั่งมาเลยสี่ถ้วยไปบาทใหญ่เด้อ
สีถ้วย
อืม
สี
ฮะ
เอาสี
สีแดง เฮ็ดแปดเทื่อละท้ามาสแต็กหยัง
อาเทียอย่าเปลี่ยนสี
บอสีเขียวมันเหม็นคือ
มันมีสีส้มด้วยเอาบ่
บอ เอาสีแดงมาไปส่งบ้านใหญ่เด้อ สีเขียวมันขิวจริงๆเอ้าสีแดงมันอร่อย บอ ด้วย ของเขายังมีหู้อยู่ ขอบคุณครับขอบคุณ19 20เข้ากลุ่มเลยนะครับจองโต๊ะได้เลยนะครับใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนเลยนะครับ234 บาทนะครับเข้ากลุ่มปิดนะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนได้ชมก่อนใครเลยนะครับ ได้ชมก่อนใครสนุกก่อนใครเราเล่นในโดมนะครับวันที่20นี้นะครับผม19แล้วก็กินเลี้ยงครับ20นี้แล้วก็วันเปิดฤดูกาล นะครับ
อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิง
มาแต่งหน้า
คุมเซิงคอย
มาถ่ายรูปป่ะ
ครับฮะ
มาถ่ายรูปป่ะ
แม่นครับถ่ายโปสเตอร์
เดี๋ยวสุดยอด
เลยครับ
ฮะ
คนได้เซิงจะคนไป
โอ้ยส่งสมือ
เซิงเซิง
เอาไป
ไงเนี่ย
แกลองเลย อย่ามาคุบเซิงอย่ามาคุบเซิงอย่ามาคุบเซิงคอย เกี้ยงตื่นไปเกี้ยง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ